สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับอยู่กับผมเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องราวของ World War I สิครับเราเรียกได้ว่าตอนแรกจริงๆเนี่ยจะย้ายไปทำเรื่องราวของมองโกกันสักแป๊บหนึ่งแล้ว แต่แบบว่าโอ้โหเราดูแบบ World War I เยอะอ่านเยอะแล้วก็แบบช่วงนี้อินมากเลยครับก็เลยแบบว่าเรามาทำคลิป World War I กันต่อดีกว่านะในวันนี้เองเนี่ยนะครับผมเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Red Baron ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจษเคยเล่าประวัติของ Red Baron ไปแล้วนะก็เป็นนักบินของเยอรมันที่เรียกได้ว่าเก่งสุดๆถูกไหมเป็นนักบินที่ยิงเครื่องบินตก 80 ลำมันจะโหดอะไรขนาดนั้นครับก็เรียกได้ว่าเป็นนักบินที่เก่งที่สุดในยุคสงครามโลกครั้งที่ 1 เลยก็ได้ และเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ดูจะชอบเรื่องราวของเขาเป็นอย่างมากนะเรื่องราวของเขาเนี่ยก็มีเอาไปทำเป็นหนังด้วยนะครับผมไปโผล่ในเกมอะไรมากมายเลยคือเป็นคนดังอ่ะขนาดตอนเขาตายเนี่ยแม้ว่าจะไปตายในแดนของศัตรูนะแต่ศัตรูก็ยังให้ความเคารพแล้วก็จัดงานศพให้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะครับคือเรียกได้ว่ามันยิ่งใหญ่เบอร์นั้นน่ะมันเป็นฮีโร่ของแบบทั้งฝ่ายตัวเองแล้วก็ฝ่ายศัตรูอ่ะคิดดูมันต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นโรนัลโดในแบบวงการทหารก็ได้นะแบบโอ้เห็นแล้วเราต้องให้ความเคารพสุดๆเลยแม้ว่าเราจะเป็นศัตรูกับเขาก็ตามแต่เนี่ยคือเขาเก่งมากๆจริงๆแต่พอมีหลายๆคนเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมอาจจะงงได้นะครับผมเพราะว่าด้วยความเก่งของเขาเนี่ยมันดูจะเวอร์วังเหนือมนุษย์เป็นแบบ superhuman เลยถูกไหมคนอะไรวะมันจะยิงเครื่องบินตกได้80ลำมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นบางเดือนเนี่ยเดือนเดียวยิงตกไป20กว่าลำคือพูดเลยว่าเวอร์สัตว์นะครับผมแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ไปนั่งพยายามจะหาคำตอบกับความเก่งของ Red Baron มาซึ่งหลายๆคนแล้วก็ในอินเทอร์เน็ตเองเนี่ยก็เข้าใจกันไปแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นความเข้าใจที่ผิดคนส่วนมากเนี่ยเข้าใจว่าตัวของแมนเฟรดหรือว่า Red Baron เนี่ยนะครับผมขับเครื่องบินพิเศษที่ถูกออกแบบมาเฉพาะนะครับผมเป็นเครื่องบินแบบว่าตัวเทพแบบเหมือนใช้อาวุธตัวท็อปอะไรแบบนี้ทำให้เขาเก่งเหลือเกินเนี่ยแล้วก็เรียกได้ว่าตัวของเขาก็ยังรู้จุดอ่อนของเครื่องบินอังกฤษดีเป็นอย่างมากเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถสอยเครื่องบินอังกฤษร่วงได้อย่างง่ายดายนะครับผมซึ่งถามว่าจริงไหมนะครับคำตอบก็บอกเลยว่ามันจริงครึ่งเดียวครับก็คือเขาเนี่ยรู้จุดอ่อนของเครื่องบินอังกฤษก็จริงแต่ไออันแรกอะที่บอกว่าเขามีเครื่องบินพิเศษเนี่ยนะครับผมถามว่ามีจริงไหมก็มีจริงอีกเลยครับแต่นะครับผมก็มีแต่เสมอเลยครับเครื่องบินพิเศษนี้นะครับผมที่เขาเอามาขับเนี่ยเป็นเครื่องบิน3ปีกซึ่งเครื่องบิน3ปีกเองเนี่ยจะทำให้บินได้ช้าลงนะครับผมแต่บินได้สูงขึ้นแล้วก็เครื่องบิน3ปีกเนี่ยพอบินช้ามันช่วยอะไรครับช่วยให้การเล็งเนี่ยง่ายขึ้นเมื่อเราเล่นเกมเนี่ยเรายิงเมาส์ช้าเราเล็งได้ละเอียดขึ้นถูกปะแล้วเครื่องบินมันเร็วมากอะเครื่องบินที่เร็วเนี่ยก็จะยิงเล็งอะไรกันไม่ค่อยโดนนะครับส่วนตัวของแมนเฟรดหรือว่า Red Baron เนี่ยก็เล็งง่ายกว่าคนอื่นไงมีเครื่องบินที่ขับได้ช้ากว่าคนอื่นแต่บินได้สูงกว่าคนอื่นก็เป็นเครื่องบิน3ปีกไปแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับผมแม้ว่าไอสิ่งที่เราพูดมา2อย่างนี้จะเป็นจริงแต่การที่ตัวของแมนเฟรดเองอะมาใช้เครื่องบินนี้เนี่ยนะครับผมเป็นช่วงท้ายของสงครามหลังจากที่เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปแล้วแล้วก็ในการใช้อันนี้ก็ใช้ในระยะเวลาไม่นานด้วยเพราะฉะนั้นนะครับผมจำนวน80ลำที่เขายิงตกเนี่ยไม่ได้มาจากเครื่องบินลำนี้เลยซะส่วนใหญ่เครื่องบินลำนี้เองเนี่ย มาตอนท้ายๆแล้วก็เรียกได้ว่ายิงไปน้อยมากๆนะครับผมเป็นแบบว่าช่วงที่เขาเนี่ยหมดใจในการออกรบไปแล้วด้วยซ้ำไปในช่วง top form เนี่ยยิงเดือนหนึ่งเป็น 20 ลำเลยนะครับผมแต่เรียกได้ว่าไอ้ช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ได้อยากจะสู้อะไรแล้วเรียกได้ว่าหลังจากบาดเจ็บไปก็หมดความกระหายในการต่อสู้ไปเลยเพราะฉะนั้นเองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้วอะไรกันล่ะคือสาเหตุของความเก่งที่แท้จริงของตัวของแมนเฟรดคำตอบนะครับผมก็คือเทคนิคนั่นเองครับนอกจากเทคนิคที่เขาได้เรียนมาจากกองบินที่รับสอนมาจากไอดอลของตัวเองถูกไหมก็มีเทคนิคต่างๆมากมายว่าห้ามบินเข้าไปในแดนศัตรูเวลาศัตรูมาให้บินสวนสู้กลับไปเลยห้ามแบบเลี้ยวหลบอะไรแบบนี้ก็มีเทคนิคทั่วไปบินหลังดวงอาทิตย์เพื่อที่ว่าจะได้ไม่โดนดวงอาทิตย์ส่องตาอะไรแบบนี้มันก็เป็นเทคนิคทั่วไปนะครับผมแต่จริงๆตัวของเขาเนี่ยมันจะมี signature move นะครับผมที่เป็นเหมือนกับท่าไม้ตายของเขาเนี่ยกดทีไรจัดการศัตรูได้ทุกทีเลย trick นั้นนะครับผมท่าไม้ตายนั้นก็คือการที่ตัวของ Red Baron เนี่ยจะบินสูงขึ้นไปและใช้มุมของดวงอาทิตย์หลบตัวของเขาจากสายตาของศัตรูเครื่องบินลำอื่นๆในกองบินของเขาเนี่ยจะถูกใช้เป็นเหยื่อล่อทำให้ศัตรูเนี่ยหลงกลนะครับผมตามเครื่องบินในกองบินของเขาไปแล้วจากนั้นเนี่ยตัวของ Red Baron ครับจะบินโฉบลงมาจากเบื้องหลังแล้วศัตรูเนี่ยหันไปก็จะถูกแสงอาทิตย์เนี่ยบังตาถูกไหมก็ทำให้ Red Baron เนี่ยสามารถไล่เก็บเครื่องบินได้อย่างง่ายดายเลยครับผมก็สุดท้ายเนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยคนคนนี้แม่งแบบบินเก่งเหลือเกินเหมือนแบบเล่นเกมกับบอท easy เลยนะครับผมคนเดียวกดไป80 kill อย่างเงี้ยแบบเวลาเราเล่น Battlefield เจอคนนึง kill กันเป็น100 kill กัน80อย่างเงี้ยก็รู้ได้เลยว่ามันแบบ hack ถูกป่ะหรือไม่ก็ต้องเป็นแบบโคตรเทพเป็น pro player อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับผมแบบความรู้สึกกับนักบินคนอื่นเนี่ยก็คงเห็นเขาเป็นแบบเหมือนโรนัลโดในทีมอะเป็นแบบโคตรมหาเทพเห็นแล้วก็กลัวแล้วครับผมคือแบบชื่อเสียงของเขาก็ขนานนามไปไกลมากๆเลยและหากใครอยากรู้นะครับผมว่าแบบเฮ้ยมันเป็นยังไงประวัติส่วนตัวเขาเป็นยังไงลองไปดูในคลิปประวัติเขาได้ทำเอาไว้แล้วยังไงนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้สั้นๆที่เราเอามาเสริมเพิ่มเติมนะครับผมเห็นหลายๆคนเนี่ยชอบเรื่องราวของ Red Baron เป็นอย่างมากก็เลยหามาเพิ่มให้ทุกคนจะได้รู้จักเขามากขึ้นนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ